ซาวเสียงหน่อยค่ะ เกษตรกรชาวสวนยางวันนี้ประกันรายได้งวดที่สองได้หรือยังนะคะ
เงินออกแล้วนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็ทยอยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเช็คได้ทางเว็บไซต์นะคะ
เฟสสองเฟสสอง
เฟสสองใช่ค่ะระยะสอง
ระยะสองไม่ใช่งวดสองงวดสองก็คือเดือนที่สองเฟสสอง
<laughs> เฟสสองใช่ค่ะพี่ถนอม
วันนี้นะ ถ้าวันนี้มีคนยังไม่ได้วันนี้ก็รอพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้รออีกวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ลองดูนะ ถ้าเกินสามวันแล้วยังไม่ได้เนี่ยบอกเรามานะ
เพราะว่าใช้คำว่าทยอยโอนเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ
ใช่ เริ่มจ่ายแล้วนะวันนี้นะ อื
เช็คดูไปเช็คดูนะคะ
ม
ทั้งคนที่รอประกันรายได้ของชาวนาด้วย แล้วก็เรื่องของค่าเก็บเกี่ยว อันนี้ค่าเก็บเกี่ยวได้เยอะแล้วนะพี่ถนอมได้ครบแล้วแหละค่าเก็บเกี่ยว แต่เรื่องของประกันรายได้ก็
อืม
ใจเย็นๆนิดนึงให้เช็คนิดนึง เมื่อวานนี้มีป้าคนหนึ่งฝากฝากมีเช็คให้พี่ถนอมพอไปดูแล้วแกไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในปีนี้
ครับ อ่าถ้าไม่ปรับปรุงก็ไม่มีชื่อใช่แล้วก็เกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพเดียวนะ
ข้อมูลก็เลยไม่มีใช่นะคะ
ที่รัฐช่วย
หลายอย่างเลยแหละ
พ่อค้าเปร่แผงลอยก็ช่วยปะ
อ่าไม่ไม่มีประกันแบบนี้นะพี่หนอมไม่มีใช่ค่ะ
ไม่มีนะอาชีพอื่นคนจนเมืองเนี่ยแทบจะไม่มีใครได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐเลยนะ
จ้า ค่ะใช่ค่ะ
สังเกตดูนะแต่เกษตรกรเนี่ยเขาช่วย
ใช่ค่ะไปขึ้นทะเบียนกันเถอะนะคะ
เห็นไหม นี่